มาครับผมขนลุกเลยพี่ดูเปิดปุ๊บขนลุกปั๊บขอเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่ง <laughs> เจอรถสวยแบบสวยจัดๆพี่ดู เอาจับโฟกัสไม่ได้ช่างมันขนลุกอ่ะมันสวยมากอ่ะ <laughs> นะครับอ่ะ ขอจบการขายแค่นี้แหละ นะครับคันนี้เป็น Honda Accord 2.4 EL รุ่นท็อปสภาพนางฟ้าปี 2013 สีเทาหล่อๆพี่เอ๋ยพี่ดู อย่างสวยราคารายละเอียดค่างวดใต้ล่างคลิปได้เลย นี่ หล่อจัดสวยจัดนะครับบอกเลยว่ามือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงประวัติ service ศูนย์ตลอดนะครับมือเดียวไมล์น้อยเลยคันนี้ แจ่มสุดๆใครที่กำลังหารถเก๋งขนาดใหญ่นะหรือมี City Civic นะครับ Accord ปีเก่า Accord งูเห่าอะไรก็ตามนะครับมา turn Accord ตัว รุ่นท็อปนะครับน่าขับมากพี่เอ๋ยพี่ดู ขับหล่อๆนะครับเครื่องเกียร์ช่วงล่างสภาพเหมือนป้ายแดงผมบอกเลยนะไม่เชื่อต้อง มาดูมาทดลองขับได้นะครับ นี่สวยไหม ไฟหน้านี่โคมเดิมๆจากโรงงานเลยนะไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะ พี่ดู dual projector คู่เลยนะไฟ Daytime Running Light สีขาวสวยๆแบบนี้นะไม่เหลืองด้วย ไฟตัดหมอกมีให้ครบเลยนะครับตัวนี้เป็นไฟหน้าออโต้นะพี่ดู นี่ สวยใสมาก นะอันนี้เดิมมาจากโรงงานเลยนะครับสีเทาหล่อๆปัดน้ำฝนก็ออโต้ ล้อคู่ตัวจากโรงงานพร้อมยาง Michelin อย่างดี ล้ออัลลอยขอบ 17 กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวแบบ LED มีกล้อง Honda Lane Watch ให้ด้วย นี่ใครที่พลาดของพี่มงคลนะ Civic FC คันนั้นก็มาเอาคันนี้ก็ได้ นะเป็น Accord น่าขับสุดๆนี่ ปลดล็อกรถอัตโนมัติคู่หน้า สีสวยๆแบบนี้พี่ดู ได้ดิสเบรกทั้ง4ล้อพร้อมระบบเบรก ABS แล้วก็ EBD ล้อเดิมๆก็สวยดีครับ เติมน้ำมันได้ถึง E85 ผมถ่ายในร่มนะไม่รู้ว่าจะเห็นมากมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่มาดูเหอะเชื่อหวยเรือง <laughs> โมได้อีก คิ้วฝาท้ายโครเมียมพร้อมกล้องมองภาพถอยหลัง ขอถ่ายไปเร็วนะ ปลายท่อสแตนเลส เครื่องยนต์ 2.4 iVTEC รถประวัติดีไม่เคยชนนะครับบอกเลยนะครับสีสวยๆแบบนี้รถพร้อมขับพร้อมใช้นะ มาดูมาทดลองขับได้เลยครับถ้าใครที่เคยติดตามผมนะ เชื่อหวยเรื่องเหอะ <laughs> 225 50 R17 นะครับ ขนาดยาง นี่ ทรงสวยน่าขับมากสีเทาหล่อผมบอกเลยสีเทาเนี่ยดูดี นะฮะ ไปดูภายในกันต่อ ฝากระโปรงนะมีแผ่นกันความร้อนนะครับ สภาพสมบูรณ์สติกเกอร์ต่างๆนะครับเดิมๆอยู่ครบนะครับนี่ หัวน็อตสวยๆไม่เคยถอดไม่เคยแกะครับ โครงสร้างเดิมๆ เห็นอยู่เนาะพี่เนาะเข้าไปถ่ายใกล้ๆไม่ได้มันติดโช้คโช้คค้ำก็แข็งแรงดีนะครับ รถประวัติดีไม่เคยชนครับผม นี่โอเคเนาะเนี่ยมันติดโช้คนะครับ เนี่ยโครงสร้าง body นะครับสวยๆแบบนี้นะ มาดูมาทดลองขับได้เลยครับคันนี้พี่แบงค์การันตีเลย1 ใน 100นะครับ เนี่ยยางสวย นะฮะนี่พี่ดู สวยจริงนะครับคันนี้เครื่องยนต์ 2,400 cc iVTEC นะครับเทคโนโลยี Earth Dream นะนี่ เหยียบปุ๊บมาปั๊บนะครับขับสนุกเดินทางไกลนี่โหฟินพี่เอ้ยผมบอกเลยนะครับเครื่องยนต์คือสมบูรณ์มากนะสภาพอย่างที่ผมบอกเลยนะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างเนี่ยสภาพเหมือนป้ายแดงนะครับ มาโอ้โหพี่ดูแจ่มไหม ABS EBD มีให้ครบนะครับนี่ห้องเครื่องอย่างสวยอะ รถมือเดียวสวยๆไมล์น้อยด้วยคันนี้ ประวัติ service ศูนย์ทุกระยะนะครับ สภาพ กิ๊กนะครับผมบอกเลยสภาพกิ๊ก จริงนะไม่ได้โม้ดูเอาไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ดูเอา นะครับนี่ เครื่องยนต์นิ่งๆเลยครับ ทั้งหล่อทั้งแรง ที่แน่ขับแล้วโอ้โหเท่ <laughs> ที่สำคัญผ่อนสบายๆพี่เอ้ย นี่ห้องเครื่องประมาณนี้นะแผงประตูสวยๆแบบนี้นะไฟส่องสว่างติดกระจกเดิมๆนะ เนี่ยพี่ดู สีเบจนะครับเขาจะโฟกัสนิดนึงนี่ สวยๆไม่มีริ้วรอยลายไม้เข้มๆแบบนี้นะดูดีมาก ดูดีมากกระจกออโต้ไหม ไม่ได้ออโต้นะนี่โอเค นะครับแอร์เย็นครับเนี่ยพี่ดู คอนโซลสวยๆแอร์แบ็กคู่หน้าลายไม้ฉ่ำๆผ้ายางแล้วได้เบาะหนัง เดิมจากโรงงานเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วย พี่ดู เบาะยางสวยนะครับไม่ได้หุ้มใหม่นะเบาะเดิมๆเลย นะครับนี่พร้อมแอร์แบ็กด้านข้างให้อีกแถว2พี่ดู สวยไหม ไม่มีริ้วรอยอะไรกระจกเดิมๆลายน้ำครบนะครับแล้วก็มีม่านบังแดดนี่เห็นไหมโอ้โห มาดูเหอะนะไอ้เรื่อง confirm นี่ลายไม้ฉ่ำสวยมากนะรีบถ่ายนิดนึงเพราะมีถ่ายหลายคันแล้วก็มีถ่าย TikTok ด้วยนะครับ นี่ด้านหลังก็สวยนะนั่งสบายภายในกว้างครับ พี่ดูเบาะ ขอกระซิบนิดนึงนะใครสนใจรีบนะเพราะมีลูกค้าของพี่แบงค์อีกคนนะ ครับ ไม่ใช่อีกคนนะอีกหลายคนแหละเขาเล็งอยู่นะครับ อันนี้กระซิบนะ <laughs> รีบนะถ้าพลาดแล้วพลาดเลยนะผมบอกก่อนมีช่องแอร์ด้านหลังด้วยแล้วก็ตรงนี้นะ นี่ที่พักแขนเท้าแขนรองแก้วน้ำ พร้อมลายไม้สวยๆนะ วางแก้วน้ำได้2ช่องเป็นช่องใส่ของนะครับเวลาเราจะเอาของด้านหลังนะครับ สวยทุกจุดผมบอกเลยเพดานสะอาด พร้อมไฟส่องสว่างด้านข้างด้วยนี่ เห็นไหม โอเคเนาะ ถ่ายกระตุกกระตักนะครับถ่ายไม่ถนัดยังไงก็ขออภัยนะ รีบนะครับนี่ เพดานสะอาดครับ สวยไหมน่าขับไหม เติมน้ำมันได้ถึง E85 นะถ้าอยากประหยัดนะ นี่เลย แล้วฝาท้ายมีแผ่นปิดนะครับ พร้อม ถาดยางรองพื้นอย่างดีนะครับสะอาดสะอ้านสภาพอย่างแจ่มนะฮะไฟส่องสว่างติดหมด กว้างมากพี่จะขนอะไรก็ขนไปนะครับ <laughs> รีบถ่ายรีบขายนะนี่พื้นสะอาดมาก ไม่สกปรกไม่มีริ้วรอย พร้อมยางอะไหล่อยู่ครบนะครับอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือแม่แรง นี่ เห็นไหมเห็นเนาะแสงมันสะท้อนแล้วพี่ดูแม่แรงไม่เป็นสนิมเลยแม่แรงยังใหม่อ่ะ แค่นั้นแหละ <laughs> โอเคไหมโอ้พี่ดูพับเบาะได้เอาพับให้ดูเลยแป๊บนึงเมื่อเราพับเบาะแล้วประมาณนี้เลยนะเผื่อสอดของยาวๆพี่เอ้ยข้อดีของ Honda คือตรงนี้ นี่ ด้านหลังยังสวยอ่ะคิดดู ขนของสบาย กระจกเดิมๆนะนี่ลายน้ำครบนะครับ แผงประตูสวยๆพี่ดูสวยไหมแต่ที่แน่ๆผมปวดหลังนะก้มทีปวดหลังทีโอ้ยชีวิต น้ำหนักก็ไม่ลดนะออกกำลังกายเช้าเย็นนะครับ นี่พี่ดู มีม่านบังแดดด้วย แล้วเบาะด้านหลังก็ยังสวยพี่ดู โอเคไหมเบาะสวยๆแบบนี้เบาะเดิมๆจากโรงงานครับเสริมให้อีกนิดนึงนะครับเสาซีมีแอร์แบ็กให้ด้วยนะครับด้านหลังนะนี่ ตรงนู้นนะครับโอเคไหม ไม่ต่ำกว่า6ใบนะครับโอเคเนาะฝั่งคนขับนี่พี่ดู กระจกเดิมๆนะพี่ดู คลิปนี้มีแต่พี่ดูทั้งนั้นแหละ <laughs> พี่ดูโอ้โหนี่กระจกออโต้ปุ่มเปเวอร์พี่ดู โอเคไหม ปกตินี่ถลอกนะผมบอกเลยนี่ มี Memory Seat ด้วยนะครับลายไม้ฉ่ำๆนะครับ Econ Mode ช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันเติมน้ำมันได้ถึง E85 ระบบ VSA ควบคุมการทรงตัว เบาะหนังสวยๆนะครับนี่ปรับไฟฟ้าคู่หน้าฝั่งคนขับจะมีด้านหลังให้ด้วย เบาะหนังเดิมๆสวยๆแบบนี้น่าขับน่าใช้มากพี่ดู โอ้ด้านข้างเขาปรับเบาะได้ด้วยลืมนี่ แล้วที่สำคัญตัว EL ตัวรุ่นท็อปตัวนี้ก็จะมีกล้อง Honda Lane Watch ให้ด้วยพวงมาลัยลายไม้สวยๆนะฉ่ำๆแล้วพี่ดูปุ่ม เป๊ะเวอร์นะโลโก้ไม่ถลอกนะแอร์แบ็กให้ครบปุ่มรับสายโทรศัพท์มีให้หมดนะครับนี่ เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับไม่ถลอกเลยปกตินี้ไม่เหลือนะพี่ดู ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับสมบูรณ์มาก มีระบบ Cruise Control นะครับควบคุมความเร็วอัตโนมัติเดินทางไกลสบายมากไม่พอมีเกียร์ Paddle Shift บวกลบได้ขับสนุกนะครับอยากซิ่งก็จัดไป นะ ปัดน้ำฝนออโต้พี่ดูออโต้ ไม่มีเสียงเลยนี่เห็นไหม โอ้โหรุ่นท็อปนี่มันสุดจัดจริงนะนี่ไฟหน้าออโต้ พร้อมกล้อง Honda Lane Watch เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเห็นไหม มันก็จะขึ้นมันจะขึ้นลิ้นพันกันหมดแล้วมันจะขึ้นกล้องแบบนี้เวลามีมอไซค์มาหรือการจราจรติดขัดนะครับมันก็จะให้เราเห็นนะด้านข้างที่เป็นมุมอับเราไม่เห็นนะครับหรือว่าจะกดดูเองก็ได้ นี่มันก็จะขึ้นให้นะครับกดค้างเลยก็ได้นะครับ ไม่ต้องรอเปิดไฟเลี้ยวรอบเครื่องยนต์นิ่งๆนะครับมี Econ Mode ช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันเนาะ นี่อัตราค่าเฉลี่ยเวลาเราขับขี่นะ10 20นะครับเลขไมล์คันนี้มือเดียวสวยๆไมล์น้อยมากนะครับ 94,000 นะครับ 94,936 กิโล รถมือเดียวประวัติ service ศูนย์ Honda ทุกระยะนะครับ ตำแหน่งเกียร์อุณหภูมิด้านนอกนะฮะโอ้เรือนไมล์ก็สวยหรูดูคลาสสิกดีนะครับมันหรูอะนะนี่ ความร้อนมีบอกหมดนะครับนี่โอเคเนาะเกน้ำมันนะครับโอ้คันนี้ได้น้ำมันครึ่งถังด้วยแล้วมันกดปุ่มไหนเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งขอดูแป๊บหนึ่ง มันกดตัวนี้ไหม นี่ระยะทางของน้ำมันมีบอกด้วย นะครับ นี่อัตราค่าเฉลี่ย 9.3 เอ้ยโอเคนะได้ 9.3 เลยนะเครื่อง 2.4 ถ้าขับดีๆก็อาจจะมีเยอะกว่านี้ Econ Mode กดไปแล้วก็เติมน้ำมัน E85 นะครับนี่ Trip A Trip B ตามนี้นะครับรีบถ่ายรีบขายนะครับ นี่พร้อมไฟเลี้ยวสวยๆเนี่ยแอร์แบ็ก เต็มไปหมดเลยเห็นไหมเห็นไหมกี่ใบแล้วเนี่ยโอ้โห8ใบมั้งเนี่ยรอบคันน่ะ นะครับทั้งคู่หน้าทั้งเสา A เสา C แล้วก็ด้านข้างให้อีกนะครับ โอ้โหนี่สภาพสมบูรณ์สุดๆนะออโต้ฝั่งคนขับ เป๊ะเวอร์ผมบอกเลย นะ พี่แบงค์การันตี1 ใน 100ด้วยนะครับ ของพี่แบงค์รีวิวเองแกบอกว่าหนึ่งในโลกเลยนะครับ <laughs> จริงๆนี่สมบูรณ์นะโอเคนะ central lock ปุ๊บ นี่ ภาพอาจจะไม่ชัดหน่อยนะผมขี้เกียจขับออกไปตรงนู้นน่ะนะมันแสงอาจจะสว่างหน่อยแต่ว่าขี้เกียจโยกนะ เอาเป็นว่าถ้าใครเคยติดตามเนี่ยรับรองไม่ผิดหวังโอ้ปุ่มกดก็ดีนะเป๊ะดีนะฮะนี่แล้ว เลื่อนทำงานได้สมบูรณ์ไม่อืด ปุ่มกดดีมากนะผมบอกเลยเครื่องเสียงเดิมๆจอ2จอใหญ่ๆอันนี้เป็นจอทัชสกรีนได้นะ นี่เห็นไหม เพิ่มเสียง เพิ่มเสียง ไม่ต้องพูดถึงเลย Accord นะครับเสียงดีอยู่แล้วนะกดค้างสแกน แต่ผมเนี่ยจะชอบพูดผิดพูดถูกนะรีบพูด นะครับรีบรีวิวนะไม่อยากให้คลิปมันยาว นะครับ นี่ สมบูรณ์ดีเนาะ เนี่ย
เมื่อใจให้กันจะหวั่นอะไร
นี่กดสแกนนี่เห็นไหม กดทัชได้เป๊ะ ยกนิ้วให้ดิพอไม่ต้องฟังเยอะ <laughs> <laughs> นี่กล้องมองภาพถอยหลัง ขึ้นอุ้ยโอเคนะทำงานปุ๊บนะครับ นี่ ปุ่มพี่ดูปุ่มเป๊ะเวอร์ ปุ่มเป๊ะเวอร์ อ่ะ ขอเปิดไฟหรี่แป๊บนึงนี่มันจะ drop แสงเห็นไหม นี่เห็นไหมสวยขึ้นไหมนี่ ปุ่มเป๊ะนะแอร์ auto dual zone นะมีฮีเตอร์ใกล้หน้าหนาวแล้วนะเวลาไปเที่ยวเขาค้อเชียงใหม่เชียงรายนี่แฟนเราชอบหนาวนะครับนี่เรามีฮีเตอร์ทำความร้อนอุ่นๆให้เลยฝั่งนี้นะครับแยกกันนะเราร้อนนะ กดถ้าเท่ากันก็ sync ปุ่มเป๊ะมากนะไล่ฟ้าด้านหน้าไล่ฟ้าด้านหลังติดหมด ปุ่มคือเป๊ะเวอร์นะผมบอกเลย นะ รีวิวเหมือนโม้ก็ตามแต่ผมพูด จากความรู้สึกจริงๆนะครับมาดูเหอะนะครับหลายคนเนี่ย นะถ้าติดตามมานะครับหรือว่าเคยมาซื้อเนี่ยเชื่อหวยเรื่อง <laughs> ไอ้เรื่อง confirm นะครับ <laughs> ยิ่งคนลุกนี่คือสุดจัดนะรถสวยสวยแบบไอ้เรายังอยากได้อะอย่างเงี้ยนะครับวันก่อนก็อยากได้ FC ของพี่มงคลนะทรงมันหล่อนะปุ่ม push start เดี๋ยวดับเครื่องเลย ดับเครื่องแล้วก็นี่ อย่าเบรก1 2 3ติดเลยพี่ดู เครื่องฟรีสตาร์ทติดง่ายนะครับ นี่ เราเพิ่มนะเต็มเหนียว เอา auto นี่เย็นแล้วมันก็จะลดเองทำงานเองอัตโนมัติแบบนี้ โอเคเนาะ แล้วก็ โอ้โหคือลายไม้นี่เป๊ะมากผมบอกเลยผมรีวิว แอคคอร์ด มาก็เยอะนะมีอีกคันนึงตัวนู้นนะ คันนี้เป๊ะผมบอกเลย นะ <laughs> ใครพลาดคันนี้ไปเอาคันสีดำคันนี้สีเทาหล่อๆนะครับนี่ หัวเกียร์สวยๆนะ ลายไม้คือ สวยจริงนะครับนี่มีม่านบังแดดด้านหลังด้วย1 2 3นี่ขึ้นมาแล้วเห็นไหมกระจกตัดแสงอัตโนมัติด้วยตรงนี้เห็นไหมจับโฟกัสไม่ได้โทษทีนะ มันจับไม่ได้พี่เอ้ยนี่ให้รู้กันว่ากระจกตัดแสงอัตโนมัตินะ โอเคนี่ กดลงเห็นไหม มันจับไม่ได้นี่จับได้แล้วนี่ตัดแสงอัตโนมัตินะ กุญแจ อะไรกุญแจ smart key นะครับเปิดฝาท้ายได้นะปลดล็อกรถอัตโนมัติคู่หน้าได้ นะเมื่อวานก็ลืมนะเอารถไปส่งให้พี่เอ๊ะนะครับส่งเสร็จปุ๊บผมข้ามถนนผมนั่งแท็กซี่มาแล้วแล้วข้ามมาอีกฝั่งนะแล้วลืมกุญแจติดตัวผมมานะ Civic FC เมื่อวาน <laughs> ต้องวิ่งกลับนึกขึ้นได้เอ้ากุญแจอยู่กับเรา ดีนะพี่เขาจะไม่ออกนะผมก็วิ่งข้ามสะพานลอยรีบเอาไปให้พี่เขานะครับคือมันดีตรงนี้แหละเราเอาไว้กับตัวนะครับแล้วก็ใช้มือเปิดตรงนี้ได้เลยเปิด ปลดล็อกรถอัตโนมัติได้เลยแล้วก็กดปุ่ม push start คือรถเนี่ยมันขับได้หมดนะครับ ถ้ากุญแจ ออกนอกรถก็ตามแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ดับเครื่องแล้วก็จะสตาร์ทไม่ได้เลย นะครับตามนั้นนะครับต้องอยู่ใกล้ๆจริงๆนะครับกุญแจถึงจะปลดล็อกรถได้แล้วก็สั่งสตาร์ทได้นะโอเคตามนี้รู้กันนะ นี่ เคยมีนะ พี่เขาคือแบบว่าบางทีรับรถไปแล้วลืมนะ เราลืมเอากุญแจให้ <laughs> ก็มีนะครับ ต้องกลับมาเอานะ <laughs> หรือว่าเราเอาไปให้นะ มีนะ เคยมีนะ เมื่อวานก็เนี่ยแหละนะฮาดีนะ นี่โอ้สวยมากพี่เอ้ย สวยเป๊ะ สวยเป๊ะ นี่ เชื่อมต่อนะครับ USB ได้ AUX ได้นะครับ มี power outlet นะ ช่องใส่ของก็ดูดีมาก ไฟส่องสว่างติดหมดนะครับ อันนี้ต้องมีไฟแล้วแหละ มีไหม นี่เห็นไหมตัวรุ่นท็อป มีไฟให้สวยๆแบบนี้ เนี่ย อุ้ย เห็นหัวร้านผม <laughs> ตกใจ คู่มือตัวรถสมุดรับประกันมีให้ครบนะครับ ระบบถุงลมมีหมดนะ รถมือเดียวสวยๆ ประวัติ service ศูนย์ Honda ทุกระยะนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใครที่ดูแล้วชอบ ผมแนะนำให้ปรึกษาแฟนด่วนนะ ครอบครัวด่วนนะ ปรึกษาลูกด่วนนะครับ ให้ลูกพามาด่วนหรือโอนจองด่วนนะครับ เพราะว่าคันนี้มีลูกค้าของพี่แบงค์เล็งอยู่เหมือนกันนะครับ ผมบอกเลยนะผมก็ไม่อยากให้พลาดนะครับ ถ้าพี่ชอบจริงๆเนี่ย รีบจองแล้วก็มาดูรถนะครับ มาดูไม่ถูกใจนะ เซ็นไฟแนนซ์ไม่ผ่านคืนเงินจองทุกบาททุกสตางค์เลยครับ ผม confirm นะไอ้เรื่องขายมานานแล้ว ไม่มีอมเงินจองไม่มีครับ บอกเลยว่าคืนทุกบาททุกสตางค์นะครับ นี่ แต่ถ้ามาไม่ถูกใจเนี่ยผมไม่รู้จะพูดไงแล้ว มาดูเหอะ <laughs> สวยขนาดนี้อย่าว่าผมโม้ <laughs> รีวิวเหมือนโม้ก็ตาม <laughs> นี่พี่ดู ไฟสวยๆพี่ดู ไม่สวยตรงไหน มือเดียวด้วยนะ ไมล์ก็น้อยด้วยนะ สภาพเครื่องเกียร์ช่วงล่างอย่างกับป้ายแดงนะโม้สุดๆนะ ไม่ต้องเชื่อนะครับ มาทดลองขับเอง มาดูเองนะโม้จริงๆ คลิปนี้ <laughs> ขำตัวเอง <laughs> ใครมีซิตี้โอ้โห ท่ออะไรดังจัง ใครมีซิตี้เอามา turn ใครมีซีวิกคันเก่าปีเก่ามา turn มาขับแอคคอร์ดนะ ตัวท็อป ผ่อนถูกๆ ราคาก็ถูกๆ นะ ได้ขับตัวรุ่นท็อป option จัดเต็ม สวยๆ แบบนี้ โอ้โห จัดเต็มจริงๆ นะ ผมบอกเลยเดี๋ยวเราไปดู Mercedes-Benz กันต่อ คันนี้ผมก็จะรีวิวมั่ว ผมบอกเลย <laughs> ไปกันต่อ รีบเอ้ย ลืมขายของ สนใจโทรนะ 0852491987 0852491987 นะครับ รีบนะ ผมบอกแค่นี้แหละนะครับซุปเปอร์ 4G โทรได้โทร โอนได้โอนนะครับ ไม่ต้องกลัวการจอง ถ้าใครที่ติดตามไม่มาดูรถ เอารถไปส่งถึงบ้านนะ ถ้าอยู่ใกล้ๆขับไปส่งทันที ถ้าอยู่ไกลๆขึ้นเทรลเลอร์ไปนะฮะ ตามนั้น